สวัสดีครับ พบกับ hereNAT อีกครั้งนะครับ กับรายการ Kee สงสัยนะครับผม หลังจากห่างหายกันไปนานนะฮะ เพราะไม่รู้จะเอาอะไรมาถ่ายด้วย แล้วก็ <laughs> นะ งานยุ่งๆด้วยอ่ะ ลองมาดูนะครับ ถ้าพูดถึงของเล่นนะครับสำหรับเด็กยุค เก้าสิบ นะครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ รถทามิย่านะครับผม โดยเฉพาะการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะ Let's Go นะครับผม มันมากนะฮะ ใครๆที่แบบเด็กผู้ชายอ่ะ ผมว่าแทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต้องเล่นอ่ะนะ รถทามิย่า และทีนี้ผมไปเดินร้าน ยี่สิบ บาทครับผม ไปเจอนี่มา รถทามิย่า แต่ว่าเป็นรถทามิย่า ยี่สิบ บาท นะ สำหรับคนที่เล่นทามิย่านี่คงจะรู้นะ สมัยก่อน สมัยนี้ผมไม่รู้กี่บาทนะ แต่ก่อนผมซื้อทีก็ สามสี่ร้อยอ่ะ กล่องนึงนะ แต่ว่าสมัยนี้ไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่ แต่กล่องเนี้ย ยี่สิบ บาท ผมเลยสงสัยว่า อ้าว แล้ว ยี่สิบ บาทอย่างนี้มันจะเป็นยังไง แล้วก็ตัวพอมันจะวิ่งได้ไหมอ่ะ เอางี้ดีกว่า แม่ง ยี่สิบ บาทเองอ่ะ นะ เราลองมาดูกัน แกะกล่องกันก่อนเลยนะครับผม อ่า ตัวที่ผมได้มานี่ก็คือเป็นไซโคนแมกนัม จริงๆมันมีหลายตัวแหละ แต่ตัวเนี้ยผมเคยซื้อแท้สมัยก่อน แล้วตอนนี้มันไม่รู้ทำหายไปไหนแล้วไม่รู้ เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงมั่ง ท่านาน อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า <laughs> เดี๋ยวนะ ดูอีกที ไซโคนแมกนัมนะครับผม โดยหลักการแล้วตัว body มันต้องเป็นสีขาวใช่ป่ะ อ้าว มาไงวะ เขียวเลยครับ เขียวอีเลยฮะ <laughs> อ่า มาดูกันว่ามันมีอะไรให้เราเล่นกันบ้างในกล่อง นอกจากไซโคนแมกนัมจะมี body สีเขียวแล้ว สติกเกอร์ครับผม สีมันซีดๆอ่ะ เออ ดูดิ ใช่ปะ ไอ้ตรงขอบขอบอะไรเงี้ยมันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะ นี่มันออกซีดๆหน่อย ไม่เป็นไร body ครับผม อย่างน้อย body ยังเป็นสีดำวะ <laughs> มันยังตรงนะ ก็ดูกัน อ่านี่มอเตอร์เจอแล้ว มีมอเตอร์ให้นะ ผมเดาว่าแม่งคงจะวิ่งได้แหละ แต่มันดูเก่าๆไม่รู้อะ เออ <laughs> เอาของเก่ามาใส่กูเล่นด้วยวะ อ้าวล้อ เอาดูโอ้โห ดูล้อไม่ธรรมดานะครับนี่ ถ้าเป็นทามิย่าแท้นี่ล้อเป็นล้อธรรมดานะ เป็นยาง แต่นี่คือเป็นล้อโฟมเลย โอ้โห จะดีใจดีไหมเนี่ย อ่ะ นอกนั้นก็เป็นของกระจุกกระจิกของประกอบรถนะครับ ผมว่าก็ให้มาครบนะ มีเฟือง มี roller มีอะไรเงี้ย ล้ออยู่นี่ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ผมประกอบให้ดูอย่างเร็วเลยกัน ว่ามันจะวิ่งได้ไหม อ่ะ จัดไปครับ ใช่เหอะ อาจจะเหนียวขนาดนี้ เริ่มตรงไหนดี เออ โอ้มันก็จะงงๆหน่อยนะ ทำไมเหมือนมันไม่ค่อยลงล็อก โอ้โหติด เฟือง มาใหม่ โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> ลืมเจาะให้อ่ะเนี่ย สบายละ ตกใจนึกว่าไม่มีรู อืมใส่ยากงั้นเนี่ย แม่งเท่ากันหมดเลยล้อหน้าล้อหลังโฟม อ๋อสบายละ อืม ใส่ไงให้มันสวยวะเนี่ย เออเออไม่รู้เว้ย มันต้องใหญ่กว่าป่าวะล้อหลังเนี่ย แม่งมาเท่ากันหมดเลย เอาไป อ่ะล้อหน้านี่โอเค พับไปใส่ล้อก่อนเลยแล้วกัน ไม่ได้ประกอบนานแล้วนะ โอเค เอาแล้วที่ปิด ฮะ ให้กูใส่อย่างนี้เลยเหรอไม่มีที่ปิดให้กูเลยเนี่ย เอาเอาละช่างมึงอะ มันจะเด้งออกไหมเนี่ยไม่เด้งมั้ง เอามาใส่ ใส่ล้อก่อนแล้วกัน มีรูไหมคราวนี้อ่ะมีโอ้โหเมื่อกี้ ล้อหลังขวาไม่มีรูให้นะฮะต้องเอาเหล็ก กระทุ้งออกมา อ้าว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ก็พยายามไอ้นี่คิดในใจไปนะ เออ ยี่สิบบาทอะไอ้เหี้ย ก็ประมาณเนี้ย ถ้ามันวิ่งได้ก็ มหัศจรรย์ละ ผมว่าน่าจะเล่นได้แล้วมั้ง มันต้องยกไง ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดันฐานใช่ไหม ก็ควรจะอยู่ประมาณนี้ ฝั่งนี้เปิด อ่า ถูก ถูก โอ้โห ตรงนี้มั่วเก่งกันนะ อันนี้ก็น่าจะอยู่อย่างนี้ เข้าดิ จริงไม่ได้เล่นนานเลยนะ นานมาก <laughs> รวม ยี่สิบ ปีได้ไหม อ่ะ ลองล็อกละ ลองเลื่อนดู เหล็กมาป่ะ ตึง โอเคละ <coughs> ประมาณนึง อ่า ปุ่มยุบ มันต้องหัน ขั้วไหนขั้วบวกขั้วลบ มึงก็ไม่บอกกูเลยนะ เออ สบายละ โรลเลอร์นี่ยังไม่ใส่แล้วกัน <coughs> สติกเกอร์อ่ะ อ่า ติดนะ ติด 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 จะ <coughs> มาทั้งที แมกนัม ติดเร็วๆหน่อยนะ อ่า อันนี้อยู่ตรงไหน เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห เมื่อกี้สักครู่กำลังติดมันๆเลยกล้องดับ เอามา ถึงไหนละ ติดกระจกต่อ เนี่ย ไปครับ ต่อไปยาวๆ มันจะจะเบี้ยวๆหน่อยนะ นี่แหละ เจอ เจอแมกนัมสีเขียวเข้าไป นี่เป็นรุ่น อัปเกรดหรือเปล่า ติดผิดอีก อ่า เออพอได้เนี่ย ไอ้นี่อยู่ไหนปีกข้างๆใช่ไหม เรียกอะไรบังโคลนเหรอ อ่าจัดไป เอ้าแล้วเบอร์แปดนี่คือไงอ่ะ แกะไม่ได้ เอ้าแล้วเขียนเบอร์มาไหมวะ <laughs> เอาละ ไกลได้ลองวิ่งกันละ สุดท้ายสติ๊กเกอร์สุดท้าย อ่ะแม็กหน้ามาข้างๆนี่น่าจะมีเลขนะ ให้มาแค่นี้ ใช่ไหมของแท้มันต้องมีปะ ของแท้ขอบๆมันต้องมีไซโคนตรงนี้ปะ นี่แม่งหมดแล้วสติ๊กเกอร์แกะหมดแล้ว <laughs> เอามาภาวนาไว้ในใจนะครับยี่สิบบาทยี่สิบบาท ยี่สิบบาทยี่สิบบาท อ่าเราเลิกผมไม่ติดแล้วกัน มันขี้เกียจเดินไปหาไขควงนะ ถ่ายเวลาแล้วทดสอบถ่านก็ไม่ได้แถมนะฮะอันนี้ผม ซื้อมาเองไม่เกี่ยวกัน เพราะเผลอถ่านนี่แม่งแพงกว่ารถอีก ยังไงดีวะมันไม่เขียนบอกด้วยโคโบโคลม ลองนี้ก่อน อ่ะฐานไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแรงแรงกูยังไม่เปิดยังกูเปิดไว้นี่หว่า <laughs> ยังไม่ทันจะ นี่เลย ซิ่งซะแล้วแมกนัมกู อ่าล็อกฐาน เฮ้ย เฮ้ยยี่สิบบาทเนี่ย เฮ้ย อ่า เราเริ่มไม่ใส่ นี่เลยยังไงโชว์ อือหือ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย เฮ้ย เปิด เปิด โอ้โห ฟังเสียงความแรง ความแรงหรือล้อมตีวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เรียกอะไรดังแต่ท่อล้อไม่หมุน ฟังเสียง ดูความเร็ว โอ้โห เห็นเลย แหวบ โอ้โห สบายแล้วกู โอเค ขำๆ นะ ยี่สิบบาทอะได้ประมาณเนี้ย โอเคไหม โอ้โห ขอดูทีชอบมากเลย ดังแต่ท่อเราไม่หมุนเป็นงี้นี่เอง อื้อหือ ดู burn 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 เครื่อง burn เครื่อง พอวางปุ๊บ แหวบ โอ้โห เป๋ง อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ใส่โคนแมกนัมไปเลยแมกนัมนะฮะ ยี่สิบบาท เดี๋ยวถอดแบตออกเอาแบตไปทำอย่างอื่นดีกว่า เปลืองถ่านรู้สึกเปลืองถ่านมากเลย ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ คราวหน้า Kee สงสัยนะครับ จะมีอะไรมา สงสัยมาทดสอบให้ดูกันอีกก็ต้องติดตามกันทีนะครับ หรือว่าใครมีมีอะไรอยากให้ผมลองนะ คอมเมนต์บอกกันมาได้ แล้ววันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย